โดยการที่ของผมเนี่ยก็ได้ข่าวจากอาจารย์ประเสริฐบอกว่า พระอาจารย์ให้มาชวนให้บวช ซึ่งเราก็กลับอยู่บ้านที่สุพรรณเราก็เราคิดว่าคงไม่มีโอกาสได้เจอพระอาจารย์หลังจากไปไล่จับผิดท่านแล้วนะครับแล้วจะจับผิดจริงๆด้วยนะครับไม่เจอความสิ่งที่ไม่ดีจากท่านเลยนะครับ ก็ศรัทธาพระอาจารย์มากแต่คิดว่า เราไปปฏิบัติมาเจ็ดวันแล้ว มาทำให้ที่บ้านวุ่นวายคิดว่าถ้าขอไปบวชสามเดือนเตี่ยจะยอมไหม คือมึงเจ็ดวันมึงบ้าขนาดนี้ถ้าสามเดือนมึงร่อนเหาะมาแน่เลย นะคุยไปคุยมากลายเป็นเรื่องของกูกูมีส่วนผสมไปทุกๆเรื่อง นะครับจึงไม่มีความเป็นกลางเราจึงออกจากเนื้อเรื่องไม่ได้ จึงจึงยังไม่เป็นอิสระต่ออะไรอะไรทั้งสิ้น แม้กระทั่งระบบ เข้าปฏิบัติธรรมเสร็จเนี่ยหวังว่าชีวิตจะดีขึ้นไหมครับ หวังเนาะแล้วก็ มันไม่ผิดนะ แต่อาจจะผิดหวังถ้าท่านหวังผิด ถ้าตั้งตั้งลูกศรไม่ผิดท่านอาจจะผิดหวังนะ ผมเองนะครับ จะมีพระอุปัชฌาย์ที่ท่านตั้งชื่อให้ ก็แอบเอาปัจจัยไปถวายท่าน บอกว่าพระที่บวชกันสามรูปเนี่ยคนอื่นไม่ต้องสนใจนะครับหลวงพ่อ ผมช่วยตั้งชื่อผมแบบมีปัญญาหน่อย ผมถวายครับ ผมถวายครับให้ C มาข้างใน ซี ไอ เพราะว่าให้เห็นความ ไม่แน่นอนไม่เที่ยงตามที่จิตไปเกาะกับสิ่งใดแล้วกระโดดโลดเต้นเดี๋ยวถูกหวยรางวัลที่หนึ่งปี้เขาบอกว่าเออน้องมันของงวดที่แล้วแหม แต่ถ้าเราเห็น แต่ถ้าเราเห็น มันจะเข้าใจ แล้วจะไม่เป็นไปตามสิ่งนั้นออกมาจากสิ่งนั้นได้ เป็นอิสระจากทุกเรื่องราว เอาละครับถึงผม โยมใช่ไหมศุภกิจใช่ครับจดนะครับศุภกิจโจ เอ่อหลวงพ่อครับไอ้ที่เมื่อกี้ถวายไปร้อยหนึ่งเนี่ย ท่าน คิดนานๆหน่อยก็ได้คือเติมสระโอตัวเดียวเหรอครับผมชื่อศุภกิจไงครับท่านใส่สระโอตัวเดียวเออหลวงพ่อครับขาดปัญญาครับ เงินบาทเดียวกับเงินร้อยล้านค่าเท่ากัน ก่อนปฏิบัติธรรมเงินหนึ่งบาทกับเงินหนึ่งล้านบาทมีค่าไม่เท่ากัน แต่เพราะเราคิดว่าเราคงไม่มีหนึ่งล้านบาทเรายังไม่อยากสนใจมัน แต่พอปฏิบัติธรรมไปเงินหนึ่งบาทกับเงินหนึ่งล้านกลับมีค่าเท่ากัน คือเราเข้าใจแล้วมันไม่มีค่าอะไรหรอกมันมีค่าเป็นกระดาษเป็นเงินที่เราใช้ในการทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในการดำรงชีวิต จะเดินไปรายงานอย่างเดียวเลยว่า ก็เดินไปก็ขยึกขยักแล้วทีนี้เป็นอะไรไหมที่ไม่เป็นอะไร คือผมไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจก็รู้ไม่เข้าใจนั่นแหละเข้าใจแล้วให้ท่านเข้าไปดูในใจว่าท่านไม่เข้าใจเป็นยังไง นั่นแหละเข้าใจแล้ว เห็นท่าไม่ค่อยดี อาจารย์ผมขออนุญาตไปปัสสาวะครับ จะไปไหนก็ไปแต่อย่าไปไหนก็แล้วกัน ตอนนั้นโมโหปี๊ดขึ้นเลยครับ ตกลงถ้าเอาเริ่มมีโมโหกับพระตกลงท่านจะให้ผมไปหรือท่านไม่ให้ผมไป ไปเชื่อพระเชื่อเจ้าปรึกษาผมนะ รู้ใช่ไหมมันจะเละเทะขนาดไหนให้ปรึกษาผม ปรึกษาผมนะ นะ แล้วก็พระนวลจันทร์เป็นใครเนี่ยพี่ต้องให้ผมเช็ค นะฮะ เดี๋ยวผมจะตามไปดูให้อ้าวก็มีโอกาสก็ไปอินเดียกับพระอาจารย์โดยที่ว่าเราเป็นตัวแถม ติดตามเข้าไปไม่รู้จักเขา ก็ไปจับผิดนะครับ จับผิดพระอาจารย์เพื่อให้เพื่อนรู้ว่า โดนพระหลอกแน่ นะครับคือหวังดีกับเพื่อนแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยคือเก่งเก่งไหมล่ะทำได้แบบที่ผมทำแบบเล่ามาเมื่อกี้ไหม ทำไม่ได้ไม่ใช่คนเก่งทำไม่ได้ไม่บ้าจริงทำไม่ได้นะ นะฮะ ก็ จับผิดเลยครับ จับผิดจับไม่ถูก ไปจับผิดพระอาจารย์จับไม่ถูก ก็เลย เมื่อกลับมาจากหลังจากนั้นก็รู้สึกโอ้โหพระอาจารย์ สุดยอดมากเลยพูดไม่รู้เรื่อง นะครับเป็นความสุดยอดจริงๆ แต่ว่าในใจมันรู้เรื่องไง คือตอนนั้นมันคิดไม่ทัน พูดไม่รู้เรื่องแต่รู้เรื่อง ใช่ไหมครับบางเรื่องเราพูดกันไม่เข้าใจ แต่เราเข้าใจ แต่บางทีพูดภาษากันภาษาไทยกันเข้าใจแต่ ไม่เข้าใจ เข้าใจไหมครับ เอาก็เป็นเหมือนกันนะทั้งนั้น <laughs> นะครับ กลับมาก็มีอาจารย์ท่านอาจารย์ประเสริฐวันนั้นที่พระอาจารย์เปิดให้ฟังที่ท่านพูดนะครับที่นั่งอยู่ใส่เสื้อขาวด้านนี้ในจอนะครับเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์แล้วตอนนี้เป็นทหารเอกอีกองค์หนึ่งนะครับซึ่งพระอาจารย์ดึงขึ้นมาจาก ขุมเลยนะครับแล้วท่านก็ประกาศศาสนาคล้ายๆอย่างอิฐเนี่ยแล้วก็มีกำลังมาก เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านเล็งเห็นแล้วก็เสียสละ นะครับดึงขึ้นมานะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นครูบาอาจารย์สอน วิปัสสนากรรมฐานที่ประเทศไทยเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่ให้ร่มเงาแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็มีคนที่บวชบวชกันพร้อมกันสามคนก็มีคนนี้ อาจารย์ประเสริฐนะครับแล้วก็คุณอาแล้วก็ผม โดยการที่ของผมเนี่ยก็ได้ข่าวจากอาจารย์ประเสริฐบอกว่า พระอาจารย์ให้มาชวนให้บวช ซึ่งเราก็กลับอยู่บ้านที่สุพรรณเราก็เราคิดว่าคงไม่มีโอกาสได้เจอพระอาจารย์หลังจากไปไล่จับผิดท่านแล้วนะครับแล้วจะจับผิดจริงๆด้วยนะครับไม่เจอความสิ่งที่ไม่ดีจากท่านเลยนะครับ ก็ศรัทธาพระอาจารย์มากแต่คิดว่า เราไปปฏิบัติมาเจ็ดวันแล้ว มาทำให้ที่บ้านวุ่นวายคิดว่าถ้าขอไปบวชสามเดือนเตี่ยจะยอมไหม คือมึงเจ็ดวันมึงบ้าขนาดนี้ถ้าสามเดือนมึงร่อนเหาะมาแน่เลย นะก็คิดกันอยู่นานเลยครับคิดกันเอาไงดีวะ นะครับเรามาทำลายศาสนาแล้วเนี่ยไม่ใช่มาประกาศศาสนานะสื่อตัวเราเนี่ยทุกท่านหัวเราะผมนะแล้วก็พวกท่านตอนนี้กำลังเป็นผมอยู่ สื่อโฆษณาชิ้นดีที่ดีที่สุดคือตัวเรานะครับ เรากลับไปเรามีความสงบเย็นเรามีความเป็นปกติเรายิ้มได้ในทุกสถานการณ์ไม่ต้องอาศัยความคิดบวก เพราะว่าเรากลับมาดูที่ความเป็นปกติของหายใจก็สูดลมหายใจก่อนรู้ลมก่อนมีความเป็นปกติเราค่อยทำสิ่งนั้นๆตามเหตุสมควรสมควรแต่ไม่ต้องใส่อารมณ์ อย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วก็ คิดอยู่นานก็วันหนึ่งต้องตอบเขาแล้วว่าจะบวชหรือไม่บวชนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวเองมีความสำคัญอะไรหรอกมันขาดไปคนหนึ่งนะครับมันไม่ครบ <laughs> ก็หันไปหาที่นอน ตื่นเช้ามาก็หันไปหาเตี่ยปุ๊บตาสบตาอึดอัดมาหลายวันจะถามเตี่ย เตี่ยเขารู้แล้วเตี่ยถามว่ามึงจะบวชเหรอที่บ้านพูดกันแบบสุภาพนะฮะพูดเหมือนกูนะครับมึงจะบวชเหรอผมก็ไม่ได้ตอบว่ากูจะบวชนะครับคือรู้รู้ว่าพ่อแม่เราต้องให้ความนะครับเคารพแล้วก็บอกครับป้า ผมจะบวชแล้วก็รีบพูดทันทีว่าผมจะไม่เหาะให้ป้าเห็น ผมจะไม่หายตัวมา ผมจะมาดีแล้วผมขอบวชแค่เดือนเดียว นะพอรู้ว่าเธอบอกสามไม่ได้แล้วก็บวชเดือนเดียวเผื่อช่วงระหว่างเดือนหนึ่งท่านเห็นผ้าเหลืองแล้วท่านจะใจอ่อน นะครับท่านก็แล้วแต่มึงก็แล้วกัน นะแต่มึงไม่ต้องมาชวนกูท่านยังย้ำเจตนาเดิมท่านอยู่มึงไม่ต้องมาชวนกูไปไปร่วมทำวัดเนี่ยเสียหายเลยนะฮะเสียหายเลยนะครับเพราะว่าเอ่อคือเราทำให้มัน ศาสนาเสียหายเลยนะครับ จะขออนุญาตแก้ข่าวตรงนี้ว่าคุณม่อคุณแม่สิริสอนถูกต้องถูกตรงทุกอย่าง แต่เพราะเราไม่รู้เราจึงหลงทำ หลงทำเอามาทำเองเอามาปู้ยี่ปูยำมาผสมแล้วคิดเอง ทำไมเราถึงคิดเองเพราะเรายังมีตัวตนอยู่ยังไม่มีความเป็นกลางในทุกๆเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นจึงมีส่วนผสมของ iPhone ลงไปด้วยไง ถูกไหมครับเวลาโฟนจึงมี i เข้าไปด้วย จึงเป็นเรื่องของกูไง คุยไปคุยมากลายเป็นเรื่องของกูกูมีส่วนผสมไปทุกๆเรื่อง นะครับจึงไม่มีความเป็นกลางเราจึงออกจากเนื้อเรื่องไม่ได้ จึงจึงยังไม่เป็นอิสระต่ออะไรอะไรทั้งสิ้น เราจึงยังต้องมาฝึก สรุปได้ไปบวช คนเราพอจะตั้งหลักชีวิตอะไรสักอย่างเนี่ย เหมือนท่านจะเปิดร้านใหม่ มีเสื้อผ้าใหม่ บางคนถึงก็ดูดูฤกษ์ดูยามนะครับใส่เสื้อผ้าใหม่เปิดร้านใหม่เป็นไหมครับเป็นอย่างผมอยากจะได้บวชพระใหม่เนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะขึ้นต้นชีวิตใหม่ ผมมีความหวังว่าหวังว่าหวังว่า นะอย่างถ้าเป็น บวชพระเนี่ยก็ต้องมีฉายา ผม อยากได้มากเลยปัญญาคืออะไรก็ได้ขอให้แบบมีชื่อที่เกี่ยวกับปัญญาที่มาเกี่ยวข้องเพราะมันจะรู้สึกเท่มากอย่างสมมติ ผม มากับพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกเงี้ย นะบอกพี่ป๊อตแล้วมีคำว่าโมเดิร์นด็อก แล้วเกิดผมดังขึ้นมาเป็นกิจโมเดิร์นไนน์อย่างเงี้ย นะหรือว่าอิดนะอิดคน hardcore แต่กิจฮักค่อยๆ แต่ฮักนานๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วผมก็เริ่มมีแฟนคลับแล้วนะเนี่ย <laughs> เออมันจะเท่มากนะมันใช่อ่ะอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นไปได้ <laughs> อย่างนี้ครับจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เออผมนะโหดนะผมเนี่ยโหดไหมฮะ โอ้ โหดมันฮาเนี่ยพี่ใจเย็นนะครับ <laughs> ผมจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ผมเครียด เอาละครับเอาละครับตอนนี้ก็ มีความหวังนะครับมีความหวังว่าจะทำอะไรทุกสิ่งอย่างต้องหวังไม่เชื่อท่านแอบลองสังเกตตัวเองดูว่าแม้กระทั่งระบบ เข้าปฏิบัติธรรมเสร็จเนี่ย หวังว่าชีวิตจะดีขึ้นไหมครับ หวังเนาะแล้วก็ มันไม่ผิดนะ แต่อาจจะผิดหวังถ้าท่านหวังผิด ถ้าตั้งตั้งลูกศรไม่ผิดท่านอาจจะผิดหวังนะ ผมเองทุกปัญญาอ่อนมาแล้วกับทุกๆเรื่อง แล้วมีความสามารถพิเศษคือเป็นทุกข์ได้ทุกๆเรื่องแล้วก็เป็นจริงเป็นจังซะด้วย เรื่องไม่เป็นเรื่องนะ แต่เป็นเรื่องใหญ่ในความรู้สึก ไม่เชื่อลองสั่งก๋วยเตี๋ยวดูสิ หิวมากๆเลยร้านนี้เส้นเล็กแห้งต้มยำอร่อยมากไอ้คนขายดันทำเส้นเล็กใหญ่เส้นใหญ่น้ำมาให้ เนาะ ปิดขึ้นเลยอ่ะ เนาะจะสั่งอีกทีอีกครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้ร้านนี้มันขายดีมาก เรื่องไม่ได้เรื่องเนาะเรื่องไม่เป็นเรื่องนะแต่เป็นเรื่อง ถ้าจิตดวงสุดท้ายเกิดตายมาตอนสั่งก๋วยเตี๋ยว กำลังจะตายแล้วโอ้โหเป็นกุศลมากเลยเจอคนที่เกลียดมาทวงหนี้พอดีกำลังจะจะตายแล้วเนี่ย ถ้าท่านเคลียร์เรื่องสั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก แห้งต้มยำแล้วเส้นใหญ่น้ำเขาทำผิดมาให้แล้ว ไม่มีปัญหาได้นะฮะ อนุโมทนาสาธุท่านไปดีแล้วแน่นอนผมด้วย แต่ถ้าเคลียร์ไม่ได้ใครจะรู้ได้ว่าอะไรจะมาถึงในอีกหนึ่งนาทีนี้ ใช่ไหมครับ เป็นเรื่อง
หยุดก่อนได้ไหมคะ
ฮะ
เมื่อยแล้ว
ขออภัย ขออภัยเพราะว่าแม่ครัวเลี้ยงดีมากเลยพลังเยอะมากเลย นะฮะจริงๆตั้งใจมาแบบ โอ้โหแบบกินขนมปังไว้ต้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมกินดีอยู่บ้านดิ <laughs> กินแบบน่าเกลียดเลยเดินป้วนเปี้ยนแถวนั้นตลอด <laughs> เออนะฮะ เอาลืมแล้วถึงไหนแล้วฮะ ถึงไหนแล้วผมลืม ก๋วยเตี๋ยวเอออย่างเงี้ยเราพอเข้าใจเนาะ พอเสร็จแล้วผมก็ตั้งความหวังว่าผมจะต้องได้ชื่อที่มีปัญญา ผมก็ทำทุกอย่างคนเราเนี่ยระบบความคิดเนี่ยซับซ้อน ตรงมาตรงไปไม่ค่อยทำชอบอีแอบลักๆซ่อนๆทำเนี่ยชอบ เราอยากเป็นอย่างนั้นไหม ไม่อยากนะจริงๆคนทำชั่วไม่อยากทำแต่เพราะว่า มีความหวังกับอะไรสักอย่างแล้วอยากจะได้อะไรสักอย่าง แต่ลืมขบวนการที่จะต้องไปให้ถึงอย่างถูกต้อง ผมเองนะครับ จะมีพระอุปัชฌาย์ที่ท่านตั้งชื่อให้ ก็แอบเอาปัจจัยไปถวายท่าน บอกว่าพระที่บวชกันสามรูปเนี่ยคนอื่นไม่ต้องสนใจนะครับหลวงพ่อ ผมช่วยตั้งชื่อผมแบบมีปัญญาหน่อย ผมถวายครับ ผมถวายครับ ติดสินบนพระ แต่พูดให้ดูดีนะถวายปัจจัย ถวายปัจจัยแต่ผ่านกระบวนการการให้ แต่ได้ให้ไหมครับ ตกลงว่าผมจะให้หรือจะเอา จะเอาเนี่ยท่านเก่งนะเนี่ย ถูกต้อง เพราะพวกเราไม่เคยเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ขออนุโมทนาด้วย ผมดูรอยยิ้มของท่านใช่แน่นอนนะ <laughs> ไม่ต้องเถียงเลยนะ ถูกไหมครับ เราผ่านกระบวนการการให้ ให้ แต่ได้ให้ไหมครับ ไม่ได้ให้ ไม่ให้แถมจะ แล้วถ้ามันผิดหวัง ขึ้นมาจากรักก็กลายเป็น จากรักก็กลายเป็นร้าย ลมดีทำให้เรือแล่นใบ แต่พอลมร้ายกลับคว่ำเรือนั้นเสีย กินคนกินเรือด้วยคลื่นของน้ำ เพราะ ไม่เป็นดังหวัง จิตเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมา การมาฝึก ให้ C มาข้างใน ซี ไอ เพราะว่าให้เห็นความไม่แน่นอนไม่เที่ยงตามที่จิตไปเกาะกับสิ่งใดแล้วกระโดดโลดเต้นเดี๋ยวถูกหวยรางวัลที่หนึ่งปี้เขาบอกว่าเออน้องมันของงวดที่แล้วแหม แต่ถ้าเราเห็น แต่ถ้าเราเห็น มันจะเข้าใจ แล้วจะไม่เป็นไปตามสิ่งนั้นออกมาจากสิ่งนั้นได้ เป็นอิสระจากทุกเรื่องราว เข้าใจนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ได้ชื่อมานะครับ ท่านก็สักพักหนึ่งผมก็นั่งรถกลับได้ชื่อพระอาจารย์ก็พาไป รายงานตัวได้ชื่อแล้ว โทรศัพท์ดังมาที่ผมอ่าตามที่เรานัดหมายเลย คนแรกนะครับชื่อประเสริฐ ปัญญาวโรโอ้โหมาตามโพยเลยนะครับประเสริฐปัญญาวโรคือท่านอาจารย์ประเสริฐนะครับแปลว่าผู้มีปัญญาอันประเสริฐผู้มีปัญญาอันยิ่งใหญ่ ไอ้ยา ถ้าเริ่มคนแรกอย่างนี้ของเรานี่สุดๆเพราะท่านต้องใช้เวลาคิดนานมาก คนที่สอง นะครับกิตติพงศ์ชื่อพระกิตติพงศ์โชติปัญโย ผู้มีปัญญาอันชดช่วงส่องสวัยโอ้โหผมเริ่มเหมือนใครสักคนแล้วนะตอนนี้ เอาละครับถึงผม โยมใช่ไหมศุภกิจใช่ครับจดนะครับศุภกิจโจ เอ่อหลวงพ่อครับไอ้ที่เมื่อกี้ถวายไปร้อยหนึ่งเนี่ย ท่าน คิดนานๆหน่อยก็ได้คือเติมสระโอตัวเดียวเหรอครับผมชื่อศุภกิจไงครับท่านใส่สระโอตัวเดียวเออหลวงพ่อครับขาดปัญญาครับ ท่านไม่ตอบอะไร เครียดเลยครับ เครียดเลยนะครับ จะเริ่มต้นชีวิตใหม่จะเปิดร้านใหม่ จะก้าวเท้าซ้ายหรือเท้าขวาออกจากบ้านดีวันนี้จะไปสอบ ทุกอย่างเรามีความหวัง แต่ถ้าเราหวังผิด เราก็จะ แล้วเป็นทุกข์ อนุโมทนาด้วยที่ท่านหัวเราะผมยังไม่เกรงใจ นะครับ ผมเครียดมากเลยนะครับ ผมเครียดมากเลยนะครับ ผมให้ท่านทั้งว่าเอาแล้วไงจากรักกลายเป็นร้ายแล้วไง เริ่มจะเอาแล้วครับแม่นางเตียวเซียนเชียร์ผมใหญ่เลยข้างๆเริ่มจะเอาแล้วครับ โอ้โหถ้าไม่เกรงใจ โทรหาอิดล็อกคอพระหลวงพ่อมาหน่อยสิว่าทำไมถึงไม่ให้สระโอมากับผมตัวเดียวแล้วไม่ให้ปัญญาผมมาเลย ไม่มีปัญญาแล้วครับตอนนั้น นะครับ
มันมันแค่นั้นเหรอคะศุภกิจโชว์แค่นั้นเอง
ศุภกิจโจเลยครับจบ
โจ
ศุภกิจโจ
คืออะไรคะมันต้องมีคำบาลีไม่ใช่เหรอคะ
แปลว่า ผู้มีจิตอันงาม
โจ
ไม่ได้มีปัญญาเลย ผิดหวังฮะผิดหวังเห็นไหมครับเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันเป็นเรื่องใหญ่นะ มันเป็นเรื่องใหญ่นะในความรู้สึก เงินบาทเดียวกับเงินร้อยล้านค่าเท่ากัน ก่อนปฏิบัติธรรมเงินหนึ่งบาทกับเงินหนึ่งล้านบาทมีค่าไม่เท่ากัน แต่เพราะเราคิดว่าเราคงไม่มีหนึ่งล้านบาทเรายังไม่อยากสนใจมัน แต่พอปฏิบัติธรรมไปเงินหนึ่งบาทกับเงินหนึ่งล้านกลับมีค่าเท่ากัน คือเราเข้าใจแล้วมันไม่มีค่าอะไรหรอกมันมีค่าเป็นกระดาษเป็นเงินที่เราใช้ในการทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในการดำรงชีวิต จึงมีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงไหนของเงินหนึ่งบาทหรืออยู่ตรงล้านบาท ก็สบายใจได้เหมือนกัน หลังจากที่ผมได้ฉายาที่ผมไม่ค่อยเต็มใจแล้วนะครับหลังๆคนไม่เรียกผมแล้วเรียกผมโจเลยทีนี้หนักเลยเลยเรียกพระโจไปเลยนะดูอินเตอร์ไปเลยนะครับทีนี้ เอาละครับก็ ผิดหวังจากเรื่องเหล่านี้นะครับแล้วก็เป็นทุกข์ใจ แล้วก็แค้นหลวงพ่อนะครับว่าทำไมท่านทำอย่างนี้นะอุซออ่าอนุนว่าครับว่าไป อยู่ดีๆก็หาเรื่องให้ตัวเอง นะครับท่านก็ไม่ได้ทำอะไรท่านก็ทำของท่านถูกต้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราโง่เองผมผิดเองที่ผมไม่เข้าใจใจตัวเอง การฝึกของเรานะครับเรารู้ลงสักนิดนึงครับกลับมาเคลียร์ให้ปกติหน่อย นะครับ เราจะเห็นว่าเรานั่งอยู่อะไรอยู่นะครับมีความเป็นปกติอยู่อยากจะฟังต่ออยากจะอะไรแอบดูเขาสักนิดนึง โอเคกด play ครับ กดสิครับ อ่าจะได้พูดต่อเออช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะครับ ก็อย่างนี้นะครับก็เสร็จแล้วผมก็ บวชนะครับเป็นพระอะไรเป็นพระศุภกิจโจ เป็นพระนะครับเราคิดว่าเราเนี่ย ตั้งใจมากแล้วเราก็ศึกษาธรรมะมาเยอะ นะครับเราฝึกกระทั่งไปทรงเจ้าเข้าทรงไปทำทุกอย่างเราเราคิดว่าเรารู้มากกว่าเขาเพราะฉะนั้นการที่ได้มาบวชเรียนกับพระอาจารย์นวลจันทร์เนี่ยพระมีร่วมรุ่นมีด้วยกันสิบองค์ เราต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ นะครับไม่ได้หวังเยอะแต่หวังเอาแค่ที่หนึ่ง ไม่ได้หวังเยอะหวังเอาแค่ที่หนึ่ง แล้วกูต้องเหาะกลับบ้านให้ได้ เออมันยังไม่ลืมนะ มันยังไม่ลืมนะ ถ้าเปลี่ยนจากตรงนี้เป็นความพยาบาทน่ากลัวไหมครับ แล้วถ้าเปลี่ยนแล้วถ้าผมใส่คำว่าศรัทธาเข้าไปในตรงนี้น่ากลัวไหมครับ น่ากลัวเหมือนกันนะ ศรัทธานะคือคุณศรัทธาโดยที่ไม่มีเหตุมีผลไม่เข้าใจเลย นะครับผมก็หวังว่าผมจะต้องบินให้ได้ขอปามาแล้วแต่จะแอบเซอร์ไพรส์หายตัวเข้าไปหา ให้รู้ว่าเรามาบวชเป็นพระ เอาละครับหลังจากนั้นผมก็บวชเรียน มีอยู่ช่วงช่วงที่ฝึกฝนอย่างหนักเลย เราเป็นพระเนี่ย เราจะต้องเอ่อเดินผ่านกุฏิเพื่อนๆพระด้วยกันก็เดินผ่านกุฏิ ของท่านอาจารย์ประเสริฐ ไป แล้วก็บอกท่านว่า เดี๋ยวผมจะไปภาวนา ต้องบอกเขาให้โลกรู้ว่ากูเนี่ยจะไปภาวนา นะครับเพราะตอนที่เดินอยู่ภาวนาไม่ได้คือเราเข้าใจผิดนะครับผมจะไปภาวนาผมจะไปตั้งแต่ ประมาณบ่ายโมงผมคงกลับมามาสักสามทุ่ม คงใช้เวลาภาวนาสัก เจ็ดแปด ชั่วโมง ท่านควรจะรู้นะว่าพระที่ดีเขาทำกันยังไง เบียดเบียนเขาทุกอย่าง เป็นพระที่สมบูรณ์แบบมากนะครับก็เบียดเบียนเข้าไปเดินไปที่ ห้องภาวนาปฏิบัติก็เดินมาก็ เต็มที่เลยครับเดินจงกรมนั่งสมาธิแหละครับเพราะเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมต้องอยู่ในรูปแบบเท่านั้น ถ้าอื่นไม่ใช่ทำไม่ได้เพราะถ้าใครไม่เห็นท่านยืนทานน้ำอยู่ นะครับยืนอ่านหนังสืออยู่เขาก็จะเหมาว่าเราไม่ใช่พระปฏิบัติ ถ้าเขาไม่เห็นเราอยู่ในท่านั่งสมาธิยิ้มน้อยๆนะครับตัวตรงนะครับเดินจงกรมช้าๆเขาจะศรัทธามากนะครับแล้วเราเชื่อว่าการทำวิธีนี้เป็นการสะสมแต้ม เป็นการสะสมบารมีให้เรา ผมก็ไปทำอย่างนั้นจริงนะ หกเจ็ด ชั่วโมงนั้นเจ็ดชั่วโมง กลับมาเสร็จก็เดินผ่านกุฏิท่านอาจารย์ประเสริฐอีกทีนี้ก็จะอยู่ทางซ้ายมือเราก็บอก อ้าวท่านอาจารย์ประเสริฐท่านยังไม่ไปปฏิบัติธรรมอีกเหรอ ผมเนี่ยปฏิบัติมาตั้ง เจ็ดแปด ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็กระแนะกระแหนเขาตลอดนะครับก็เข้าไปที่กุฏิของเรา วันที่จะมีการสอบอารมณ์กันเกิดขึ้นครูบาอาจารย์ท่านเสียสละมากนะครับ สอน ตั้งแต่ไม่ใช่เช้านะครับตั้งแต่ดึกแต่มืด ตีสองตีสามถึงห้าทุ่มตอบคำถามทุกคำถามจนไม่มีอะไรจะถาม นะครับ ท่านสอบอารมณ์ ก็พระอาจารย์นั่งอย่างนี้ครับเหมือนกับอยู่บนเวทีแล้วก็โค้งๆนะครับรอบท่านก็ไล่สอบถามทุกคนอ้าวผ่านไปเดือนกว่าๆแล้วเกือบสองเดือนแล้วเนี่ย อาจารย์ประเสริฐนะครับศิษย์พี่ท่านหนึ่งก็ได้อะไรบ้างทุกคนก็บอกโอ้โห เห็นการ เคลื่อนไหวของจิตใจตัวรู้มีความตั้งมั่นเป็นผู้ดูผู้รู้เด่นชัด ไอ้ผมเป็นไงฮะ พระอาจารย์ครับน่องผมใหญ่ขึ้นเยอะเลย คนเดินอย่างเดียวเลยไม่ได้สนใจเขาไง หายใจเข้า หายใจออกท้องพองไปถึงหน้ากุฏิ ลึกยุบไปข้างหลังเอ๊ะมันไม่ใช่ทางเว้ยเฮ้ยสงสัยจะผิด เวลาครูบาอาจารย์สอนเข้าใจไหมครับ เข้าใจแต่ดื้อไหมฮะดื้อ ผมเนี่ยดื้อมากเลย ถึงบอกว่าเลวแบบเทพๆไง ดูดีนะ แต่ไม่ดี อย่าง น้องๆหนึ่งเก้าหนึ่งดูไม่ดีนะ แต่เขาดีนะ มันดูกันไม่ได้นะอย่างเงี้ย ดูเหมือนจะศรัทธานะแต่ไม่อะเวลาครูบาอาจารย์พูด ครับตัวรู้อืมเข้าไปดูอย่างเงี้ยอืมแต่กูไม่ทำอ่ะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าจะต้องทำอย่างนี้ สุดท้ายพอท่านสอบอารมณ์เสร็จท่านก็รู้แล้วว่า ไม่ไม่ถูกต้องแล้ว ก็เลยให้เราไปเรียนกับคนที่เราถากถางเขาไว้ ก็คือท่านอาจารย์ประเสริฐ เขาเต็มใจสอนเรา เราก็เริ่มอพอรู้ขึ้นมาบ้างว่าอ๋อนี่คืออะไรนี่คืออะไร ถึงบอกว่าเราอย่าปฏิบัติธรรมเป็นแบบวัยรุ่นใจร้อนเลยครับ เป็นอย่างที่เราเป็นล่ะครับ ค่อยๆดูค่อยๆเรียนไป มันไม่ใช่อะไรสักอย่างที่หยิบขึ้นมาแล้วจับต้องได้ เราไปธนาคารเราฝากเงินเราเอาสมุดไปปรับ จากเงินต้นของเรามันตีออกมาเป็นดอกเบี้ยเราเห็นไหมครับ เห็นใช่ไหมครับ แต่ว่าทำบุญเนี้ยหรือว่าทำสิ่งที่ดีงามสะสมเข้าไปภาวนาไปเนี่ย ท่านเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นดอกเบี้ยเป็นรูปธรรมออกมาเป็นเล่มสมุดเป็นดอกเบี้ยไหม ไม่เห็นนะแต่ทำไมท่านทำล่ะครับ เพราะว่าตัวเราเป็นผู้ตอบคำถามตัวเราเอง เวลาเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปเนี่ยเราจะเห็นเองว่าเราเป็นยังไงเราดีขึ้นหรือเปล่า เราโกรธน้อยลงไหม เราหายเร็วขึ้นไหม การปฏิบัติธรรมไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วเนี่ย มีเรื่องที่ต้องให้โกรธมากมายหรือว่าต้องรังเกียจพยาบาทใครมากมายมันจะหายไปมันไม่ใช่ มันแค่ลดลงสั้นลงไฟไหม้ทั้งป่าท่านเอาน้ำแก้วแก้วเดียวเนี่ยที่อยู่ในแก้ว ไปสาดไฟในป่าดับไหมครับ แต่ท่านภาวนาดับแต่ดับแค่แก้วเดียวถูกต้องนะครับถูกต้องนะครับ แต่ถ้าท่านเติมน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆกำลังก็จะใหญ่ขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์บอกไว้พระอาจารย์อาจารย์บอกไว้ว่า อย่าปฏิบัติธรรมเป็นแบบวัยรุ่นใจร้อน แล้วว่าอยากต้องหวังผลกับมันว่าต้องได้อะไร ค่อยๆทำไปผมก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเริ่มพอรู้พอเข้าใจ พอรู้พอเข้าใจเสร็จก็อยากจะอวดมีตัวกูต้องเอาตัวกูไปอวดอาจารย์ซะหน่อยว่า อืมเก่งแล้วนะตอนนี้เก่งแล้ว นะครับท่านอาจารย์ก็ ตากผ้าอยู่เป็นราวตากผ้าพระอาจารย์ก็อยู่ที่กุฏิตากผ้าอยู่ ผมก็จะไปอวดไง ว่าอาจารย์ ผมเข้าใจแล้วนะ ผมมาเก่งแล้วนะแต่จริงๆคนที่อวดคือใครครับตัวที่ดันเราให้เราเดินเราวิ่งคือใครตัว ตัวกูดันออกไปแล้วมันทนไม่ไหวมันต้องไปอวดให้รู้ว่า กูเก่งละกูเก่งละอาจารย์จะได้รู้ว่ากูเก่งละ เดินไปถึงปุ๊บ ไปหาพระอาจารย์เดินตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดพอถึงพระอาจารย์ปุ๊บกำลังจะอ้าปากถามพระอาจารย์หันกลับมาว่าเป็นอะไรไหมที่ไม่เป็นอะไร กระดานคำตอบนี้ไม่มีในหัวเลย จะเดินไปรายงานอย่างเดียวเลยว่า ก็เดินไปก็ขยึกขยักแล้วทีนี้เป็นอะไรไหมที่ไม่เป็นอะไร คือผมไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจก็รู้ไม่เข้าใจนั่นแหละเข้าใจแล้วให้ท่านเข้าไปดูในใจว่าท่านไม่เข้าใจเป็นยังไง นั่นแหละเข้าใจแล้ว เห็นท่าไม่ค่อยดี อาจารย์ผมขออนุญาตไปปัสสาวะครับ จะไปไหนก็ไปแต่อย่าไปไหนก็แล้วกัน ตอนนั้นโมโหปี๊ดขึ้นเลยครับ ตกลงถ้าเอาเริ่มมีโมโหกับพระตกลงท่านจะให้ผมไปหรือท่านไม่ให้ผมไปทำไมท่านพูดดีๆไม่ได้ทำไมท่านพูดไม่รู้เรื่อง พูดในใจพูดในใจพูดในใจ แต่ตอนนี้เสียงมันดังออกเฉยๆพูดในใจพูดในใจหน้าแดงปื๊ดเลยบอก ทำไมอาจารย์พูดธรรมดาได้ไหมอ่ะ เออให้เข้าใจง่ายๆนะครับเสร็จปุ๊บผมก็หันหลังไป ไปหยิบยาพาราครับ ที่อยู่หลังกุฏิ แล้วรีบกินแล้วให้มันขอให้มันออกฤทธิ์เร็วที่สุดเลยตอนนั้นปวดหัวมากครับ ตกลงเรามาฟังนะครับว่าพระอาจารย์พูดไม่รู้เรื่อง หรือเรา ไม่รู้เรื่อง เป็นอะไรไหมที่ไม่เป็นอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นกับท่านเนี่ย ตาเห็นรูปกระทบปั๊บจิตใจสั่นไหว เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ท่านเป็นอะไรไหมท่านดีใจไปกับความดีใจไหม ท่านเป็นสิ่งนั้นหรือเปล่า ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ท่านดีใจไหม แล้วความดีใจที่เกิดขึ้นท่านกลายเป็นสิ่งนั้นด้วยหรือเปล่าหรือท่านเป็นเพียงผู้ดูความดีใจเฉยๆเป็นอะไรไหมที่ไม่เป็นอะไร แล้วถ้าเราไม่เป็นอะไรล่ะถ้ามันปกติดี เราเป็นอะไรไหม เข้าใจไหมว่าท่านไม่เข้าใจ ในใจท่านเนี่ยที่อาตมาพูดว่าเป็นอะไรไหมที่ไม่เป็นอะไรนะท่านไม่เข้าใจ ท่านเห็นความไม่เข้าใจในจิตใจท่านไหม จะไปไหนก็ไปแต่อย่าไปไหนก็แล้วกัน ท่านจะไปขี้ไปเยี่ยวไปซักผ้าไปทำอะไรกิจการงานของท่านท่านก็ไป แต่อย่าทิ้งตัวรู้นะ ท่านรู้ตามไปด้วย ตกลงที่ท่านพูดเนี่ยท่านสอนตลอดหรือเปล่า แล้วผมล่ะครับ ไม่มีปัญญาเพราะว่าหลวงพ่อไม่ให้มา เลยไม่เข้าใจ ตกลงท่านพูดผิดหรือผมโง่ตอบดังๆครับ ขอบคุณมากครับรู้สึกทีมงานจะ เอ่ออิดที่ไม่เห็นนะแต่เสียงดังมาก ถูกต้องครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ การปฏิบัติธรรม ต้อง accept ยอมรับความจริงตามความเป็นจริง ถ้าเราไม่หยุดด้วยกันตรงนี้เนี่ยถ้าเราเห็นตัวสิ่งที่เกิดขึ้นมาตรงนี้ว่าเราโง่เนี่ย เราต้องไปประกาศให้โลกรู้ไหมครับ ไม่ต้อง เราเคลียร์ตัวเองได้ไหมครับ เราพอจะแก้ไขได้ไหมครับ เราพอจะเราเราได้ไหมครับว่าอืมตรงนี้ที่ทำให้เราเป็นทุกข์ พอจะลดลาวาศอก กับความดื้อด้านของจิตใจเราได้ไหมครับ อนุโมทนาด้วย ผู้ท่านก็เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วนะครับเข้าไปข้างในใจเข้าใจแล้ว นะครับผมก็ทำอย่างนี้ นะครับก็ครูบาอาจารย์ท่านก็เมตตาสอน แต่มีเรื่องหนึ่งนะครับที่ติดค้างในใจผมเหลือเกิน มีเรื่องหนึ่งนะครับคือผมเนี่ยเป็นคนที่ ขี้กลัวมาก กลัว คือผมกลัวจริงๆอะกลัวความมืดกลัวทุกๆอย่างกลัวทุกสิ่ง เชื่อไหม